กาดนี้เป็นต้นไปเป็นโอกาสที่เราทุกคนจะได้ปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิเพชรการนั่งขัดสมาธิเพชรนั้นมันไม่ใช่ยากให้หัดนั่งทุกวันทุกคืนไปเมื่อ เส้นเอ็นมันยานแล้วมันก็นั่งได้แต่ว่าถ้าไม่หัดนั่งก็นั่งไม่ได้อยู่นั่นแหละต้องหัดนั่งให้ได้ให้เป็นคือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา,าก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายตั้งตัวให้เที่ยงตรงทีนี้ก็หลับตาตานี้ไม่ต้องลืมนะเพราะตานี้เป็นทางเข้าออกของใจทางหนึ่งเวลาเรานั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธอยู่ โลก,กตานี่ไม่เกี่ยวตามีไว้สำหรับเดินทางเวลาจะลุกไปมาที่ไหนต้องใช้ตาดูภัยอันตรายต่างๆการนั่งสมาธิการฟังธรรมใช้หู เนี่ว่าเปิดหูรับเอาเสียงเสียงนั้นเราไม่ต้องส่งจิตใจมาฟังเราตั้งใจให้ดีไม่ให้ใจคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่นเสียงนี่มันลอยไปในอากาศเองคนหูดีก็รับเอาเสียงได้ ยิ่งทำใจให้สงบระงับได้เท่าไรเสียงนั้นก็ชัดแจ้งชัดเจนขึ้นมาในนั้นแหละในสมัยครั้งพุทธกาลชวนมากท่านสอนพระพุทธเจ้าท่านสอนใส่ สัทะสำเนียงเสียงภาษาเป็นสนมากแล้วสาวกทั้งหลายก็ตั้งใจฟังด้วยดีเมื่อจดจำทำได้แล้วฟังได้แล้วก็นำไปปฏิบัติปฏิบัติจนท่านเหล่านั้นได้บรรลุมรรคผล เป็นพระโสดาบ้างเป็นพระสกิทาคาบ้างเป็นพระอนาคาบ้างเป็นได้ถึงพระอาราหาันตากินาศสมัยครั้งพุทธกาลไม่เลือกว่านักบวชนักบ้านท่านภาวนาถึงนิพพานไม่ได้เลือกชั้นวันนะ คือท่านทำจริงๆและท่านได้รู้ได้เห็นหลายอย่างที่จะให้ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสเต็มที่คนเราไม่ว่าจะทำอะไรต้องอาศัยศรัทธาศรัทธาแปลว่าความเชื่อความเลื่อมใส เมื่อมีความเชื่อได้เห็นพระพุทธเจ้าด้วยตาของตัวเองได้ฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าและพระสาวกเจ้าทั้งหลายด้วยหูของเราเองความเชื่อมั่นในการปฏิบัติก็เกิดมีขึ้นในใจของคนสมัยนั้นยุคนั้น การทำการปฏิบัติความตั้งใจก็เรียบวนหนักแน่นคนอื่นผู้อื่นท่านยังทำได้ละกิเลสความโกรธความโลภความหลงได้ตัวเราจะเลิกไม่ได้ละไม่ได้อย่างไรเพื่อปเปรียบเทียบอย่างนั้นเราก็ตั้งใจทำาล่ะ จนได้บรรลุมรรคผลต้องเป็นความตั้งใจเป็นพิเศษอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่เพียงแต่ว่าพิเศษธรรมดาเมื่อได้ประสบพบเห็นนิมิตภายนอกอย่างว่ามีพระองค์หนึ่งไปบินธรรมะ สมัยนี้ก็เรียกว่าไปบินธาบาตในตลาดที่นี้ก็มีบุรุษโยมคนหนึ่งมาเห็นพระเข้าเกิดศรัทธาซื้อของทำบุญมันก็ยืนดูอยู่ ที่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เพื่อนได้สำเร็จเร็วเข้าเพื่อนเดินทางจะไปที่ใดที่หนึ่งเวลาเพื่อนจกอัดสตางออกมาก็ไม่มากมายเท่าไรแนละ้วแต่ว่าเพื่อนกล้าสะละัดซื้อของถวายพระเอาจนอิ่มจนเหลือละประมาณอย่างนั้น จนเงินที่ถือมาจากบ้านจากเดือนจะไปซื้อขายนะ่ะหมดไปซื้อแล้วก็เอามาถวายมาใส่บาทให้ใส่บาทจนหมดล่ะทีนี้พระองค์นั่นเพิ่นกันใส่ความคิดหนักที่สุดละบัดสัตายาิโยมเขาก็ กล้าเสียสละมีทรัพย์สินเงินทองน้อยนิดเดียวก็กล้าเสียสละจนหมดแล้วก็มาทำบุญให้เราใส่บาตรให้เราฉันตอนนี้ไปเราจะไม่มัวหลับมัวนอนอยู่แล้วตั้งใจภาวนาเต็มที่ญาติโยมเขายัางเสียสละถึงขั้นนั้น เราก็เสียสละละกิเลสราคะโทสะโมหะให้หมดสิ้นไปพอได้ฉันยินทบาทของโยมนั่นแล้วจิตใจก็ลุกขึ้นเต็มทีละมันเดินจงกลมไหว่ายละสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาเรียนทำรรคำสั่งสอนอันใดมาจากวัดจากอุปัชาอาจารย์ก็เอามา ประพฤติปฏิบัติเต็มที่จนได้สำเร็จเป็นพระอาหารหันตาีินาศพนั้นล่ะพอประสบเหตุการณ์อย่างนั้นจิตของท่านก็ลกขึ้นต่อสู้ละกิเลสได้เด็ดขาดลงไป การภาวนาของพวกเราทั้งหลายก็ให้าพากันตั้งใจสถานที่เรามานั่งภาวนานี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เงียบสง,งัดเยือกเย็นเป็นได้ทั้งถ้ำโคหาเป็นได้ทั้งป่าทั้งลุกขมูลรอมไม้ เป็นได้ทั้งอลัญญวาอัลลัลลุกขมูลป่าเป็นสถานที่เงียบสงัดเป็นที่สบายจะเป็นที่สบายอย่างไงก็าตามเราต้องทำต้องปฏิบัติอีกส่วนหนึ่งจะเอาแค่สบายภายนอกสะดวกภายนอกนี้ยังไม่ได้ ต้องตั้งใจภาวนานั่งก็ภาวนายืนก็ภาวนาเดินไปไหนมาไหนก็ภาวนาเดินบินทบาทก็ภาวนาไปกลับมาก็ภาวนามาทันแล้วก็ภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิในจิตในใจอัน,นั้นให้มีความตั้งใจมั่นอยู่ทุกเวลา จึงจะเอาชนะกิเลสมารสังขารมารได้คือว่าทำจริงๆปฏิบัติจริงๆการปฏิบัติภาวนานี้ไม่ต้องเลือกว่าเราแก่ชราไม่ต้องเลือกว่าเรายังเด็กยังหนุ่มมันขึ้นกับจิตใจตั้งมัน่นภาวนาจริงๆ แกชลาก็ภาวานาได้ละกิเลสได้ยังเด็กยังหนมก็ภาวานาละกิเลสได้เหมือนเหมือนกันดูสมัยครั้งพุทธกาลสมัยพระพุทธเจ้ามนุษย์ทั้งหญิงทั้งชายขั้นอายุเจ็ดขวบทั้งบวชและไม่ได้บวชท่านภาวนา เป็นได้ถึงพระอาหารหันตาที่นาศพจนกระทั่งพระพุตุชนบางองค์ไม่ไม่เข้าใจเห็นเป็นเนนเล็กๆนนน้อยก็ไปบายหัวเล่นหัวเพิ่นนี่เราคือว่าเด็กเเล็กๆเพิ่นกับภาวนาได้เราทุกคนที่นั่งภาวนาอยู่นี่เนี่ยมันได้ ได้หลายเจ็ดปีแล้วจนฟันหลุดฟันหลงหล่นไปผมหงอกเนื้อหนังมังสังเหี่ยวแห้งํำรุดสุดโทมก็ยังไม่ได้สำเร็จมรรคผลก็มีนี่คือว่าไม่ตั้งใจไม่เอาจริงๆ ต่อแต่นี่ไปให้พากันตั้งอกตั้งใจภาวนาจริงจังย่าให้ขาดสติสติให้มีอยู่ทุกเวลานั่งก็มีสติในภาวนายืนก็มีสติในภาวนาเดินไปไหนมาไหนก็มีสติในภาวนา เอาให้มันพร้อมด้วยสติสมาธิปัญญาวิชาความรู้ในทางพุทธศาสนามีอะไรบ้างที่เราจะประพฤติได้กระทำได้ก็ให้รีบเร่งตั้งใจประพฤติปฏิบัติความทุกข์ความเจ็บปวดทุกขเวทนาเล็กๆน้นอยๆอย่าไปยึดไปถือ มันยืนได้ก็ยืนมันเดินได้ก็เดินมันนั่งภาวนาได้ก็นั่งจะมาให้มันมีทุกข์ในร่างกายนี่ไม่ได้ที่ภาวนานี้ท่านไม่ได้แก้ทุกข์กายเป็นแก้ทุกข์จิตทุกข์จิตคือจิตมีความโกรธเลิกละความโกรธไม่ได้มันก็ทุกข์จิตทุกข์ใจ ละความโลภไม่ได้มันก็ทุกขจิตทุกใจละลาคะ,ะตัณหาในจิตของตนไม่ได้ก็ทุกขจิตทุกใจละโมหะอาวิชชาไม่ได้ก็ทุกใจแล้วทำความเพียรภาวนาละกิเลสในตัวในใจในให้หมดสิ้นหายสงสัย มีจิตใจสงบแน่วแน่มั่นคงลงไปพุทธสาวกได้ครั้งพุทธการท่านตั้งอกตั้งใจเอาจริงเอาจังกันเมื่อถึงพวกเราทั้งหลายก็ให้พากันตั้งใจลงไปอะไรทุกอย่างให้ถือว่าถ้าหากว่าคนเราตั้งใจ ประกอบกระทำจริงจริงแ้วมันไม่มีอะไรเหลือวิสัยอยู่ในวิสัยทุกๆคนจะต้องได้สำเร็จมรรคผลถึงนิพพานได้ทางนั้นแต่ว่าต้องทำจริงเอาจริงทำเล่นไม่ได้ศีล สมาธิปัญญาทานศีลสมาธิปัญญาสติสมาธิปัญญาต้องประกอบกระทาให้เกิดให้มีขึ้นในดวงจิตดวงใจของเราทุกคนดูหลักศีลห้าที่ท่านวางไว้ท่านให้เว้นจากการฆ่า ที่นี่หมายถึงทั้งคนทั้งสัตว์ด้วยทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์สองเท่าสัตว์สี่เท่าสัตว์มากเท่าสัตว์ไม่มีเท่าใหญ่ที่สุดก็ปลาวานก็นับเข้าในสัตว์คนนี่ก็นับเข้าในสัตว์ ต้องเว้นจากการฆ่าการทำลายซึ่งกันและกันจงให้ใจเรามีความเมตตาแก่สัตว์โลกอยู่เสมอให้จิตใจที่ภาวนาพุโทโธอยู่นี่แหละมีทานมีอภัยทานให้อภัยแก่สัตว์ทั้งหลาย ไม่คิดเอารักเอาเปรียบกับคนกับสัตว์มีความเพ่งเล็งให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังไม่มีความสุขก,กายสบายใจก็ให้มีความสุขก,กายสบายใจเถิดไม่ให้จิตใจเราอิจฉาพยาบาทเขา แนวว่าเรามีบุญกุศลอันใดที่ทำมาด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตด,ด้วยใจก็แบ่งส่วนกุศลเหล่านั้นให้แก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายให้เขาทั้งหลายได้รับความสุขความสบายด้วยไม่ว่าผู้อื่นสัตว์อื่นกระทบกระเทือน ให้เกิดไม่พอใจอย่างไรก็ตามจิตใจของเราผู้ภาวนานะต้องให้อภัยแก่สัตว์ทั้งหลายไม่ให้มันอิจฉาพยาบาทสัตว์มันไม่รู้อย่างเลงมันไม่รู้มันก็กัดเอาว่างเพราะเราไม่ระวัง ไม่ต้องไปโกรธมนะันมันเป็นสัตว์ให้อภัยมันต่อไปถ้าเราไม่ต้องการเจ็บอย่างนั้นเราจะไปใกล้มันให้อยู่ห่างๆ12ศอกก็ไม่มีภัยอันตรายโดยเฉพาะจิตใจคนเหล่านี้ความจริงนั้นมันไม่ได้ ลึกจนกระทั่งมองไม่เห็นทำไม่ถูกมันก็อยู่แค่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเท่านี้แหละจิตใจของคนเราไม่ใช่อยู่ใต้ดินใต้น้ำใต้อวากาศบนอวากาศมันอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบอยู่ที่ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่หลยท่านจึงให้สังวรระวังรวมจิตรวมใจเข้ามาตั้งภายในนี่ตั้งจนมันอยู่ตั้งจนสงบตั้งจนตั้งมัน่นเมื่อตั้งมั่นได้แล้ว ก็เรียกว่าเข้าถูกต้นทางจุดที่จะต้องไปถ้ายังเอาจิตใจยังไม่สงบเรียกว่ายังไม่ได้เข้าทางเหมือนเราเดินทางเท้าทางตีนยังไม่ถูกทางที่ถูกต้องอาจจะไปทางที่ผิดได้ เมื่อจิตยังไม่สงบยังไม่ตั้งมัน่นไม่รวมเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวก่อนเรายังไม่ถูกทางต้องทำใจให้สงบตั้งมัน่นเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวก่อนเรว่าเข้าสู่ต้นทางทีนี้ก็ภาวนาเรื่อยไปปฏิบัติเรื่อยไปผลที่สุด มันก็เดินไปตามทํานองครองธรรมไม่คดไม่เกี้ยวเดินไปได้สะดวกสบายทำไปปฏิบัติไปผลที่สุดก็จะถึงซึ่งวีมุตความหลุดพ้นในทางพุทธศาสนา,านั้นจุดเบื้องต้นนี้จะต้องทำใจให้สงบให้ได้ ถ้าคนใดพอนั่งภาวานาขี้เศร้าเหงานอนก็ให้แก้ด้วยการเดินจมกลมสมมติว่าเวลาเราอยู่คนเดียวในที่อยู่อาศัยแล้วถ้ายืนใส่เดินถ้าเดินแล้วง่วงไม่ได้ถ้านั่งแล้วมันง่วงเข้ามามันคอพับหลับไปไม่ได้ประโยชน์อะไร ถ้าเดินจงกรมแล้วมันไม่หลับถ้าเดินในดินเอาต้นไม้เป็นพี่ีสุดที่จุดสุดท้ายทั้งสองข้างถ้าหลับศีรสะเราก็จะโดนกับต้นไม้หายง่วงเหงาไปหรือถนนสูงมันก็จะตกถนนลงมาหายง่วงไปง่วงไม่มี ถ้าเดินจมกรมแล้วขี้ง่วงขี้เศ้าเหงานอนหายไปหมดพระแต่ก่อนท่านยังนอกจากเดินแล้วยังมีวิธีทรมานเพ่่นมัดฟางกลมๆเหมือนหลวงพี่ล่างบาทวางบาทล่างบาทเอาไปแช่น้ำไว้ เวลาเดินกลมจมกลมไปมามันชักอย่างง่วงเอามาสวมสศีษะให้น้ำไหลตั้งแต่ศีษะตรงถึงพื้นเท่านะความง่วงเหงาเขานอนมันไม่มีเลเพียงเดินมันก็หมดไปแล้วถ้าใส่น้ำเข้าไปแล้วก็มไม่มีการหลับ ภาวนาพุโทโธได้ตลอดอะไรทุกอย่างต้องฝึกตัวเองทรมานตัวเองให้ได้อย่าไปอ่อนข้อกับกิเลสธ,ธรรมดากิเลสนั้นทันว่ามานพยามานคำว่ามานก็คือศัตรูมันคอยจะฆ่าจะทำลายเราให้ตายอยู่ กิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงกิเลสรา,าคะโทสะโมหะมันเป็นมารคอยทำลายร่างฐานคนเราอยู่ทุกเวลาถ้าผู้นั้นคนนั้นไม่ตั้งอกตั้งใจเลิกละมันจริงๆแล้วละไม่ได้เรียกว,ว่าบ่วงของมารมันมัดคอไว้ ให้ติดโยในโลกนี้ติดโยในถิ่นในฐานบ้านเรือนเพื่อนมิตรสหายพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกเต่าล้านเล้นสามีภรรยาสิ่งเหล่านี้แหละมันมัดไว้ไม่ให้ไปที่ไหนตัณหามันผูกไว้มัดไว้ ทีนี้เมื่อผู้ปฏิบัติมารู้สึกได้มันง่วงไม่นอนเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวานาถ้ามันเกิดง่วงขึ้นมาเดินหรือเยืนขึ้นภาวานาพุทธโธต่อไปจิตใจกย็ย่อแสดงความองค์อาจกล้าหาญไม่ย่อท่อต่อข้อปฏิบัติ กิเลดมันจะว่ารอกภัยไข้เจ็บมันจะกำเ,กเริบเสบสารจะตายเร็วเข้าก็ไม่ต้องไปกลัวคนเราเมื่อถึงเวลาตายแล้วเด็กก็ตายได้คนหนุ่มคนแข็งแรงก็ตายได้คนแก่คนชราก็ตายได้เสมอกัน เกิดมาแล้วอายุไม่ถึงร้อยปีพันปีไปกลัวตายทำไมลุกขึ้นภาวานาปฏิบัติบูชาทำความเพียนละกิเลสเอาจนกิเลสความโกรธความโลภความหลงมาอยู่ในกายวาจาจิตของเราไม่ได้เจ็บใจมันก็องค์อาจกล้าหาญ มีปฏิพานไหวพริบแก้ไขจิตใจของตนได้ดวงจิตดวงใจก็เกิดพลังงานอันสามารถอาหารขึ้นมาดวงจิตดวงใจผู้รู้โยภายในใจโยตรงไหนก็รียบเล่งลวงจิตใจตรงนั้นลงไปเอาจนสงบตั้งมัน่น ไม่ไห,หวหวันพันพึงด้วยเหต Syndrome, ú, ุอันใดทั้งหมดพุทโธพระพุทธเจ้าจึงจะแจ้งในใจธรรมโมพระธรรมจึงจะแจ้งในใจสังโฆพระอริยสง์จึงจะแจ้งภายในจิตใจนี้เวลาปฏิบัติธรรมะในทางพุทธศาสนาไม่ให้มันกลัวตายกลัวเจ็บ มันไม่มีอะไรมันหลอกลวงให้เราหลงไปทั้งนั้นจึงให้พากันรวบรวมกำลังกายกำลังจิตกำลังความคิดกำลังภาวนาพุทโธให้มันเต็มที่เมื่อเต็มที่แล้วทั้งกายทั้งจิตทั้งใจมันก็รวมเป็นกำลัง เป็นพลังงานอันสามารถอาถาานฟาดฟันกับกิเลสมารสังขารมารให้ย่อยยับไปได้การปฏิบ,ตบัติบูชาภาวนาจึงเป็นหน้าที่ของตนโดยเฉพาะไม่ใช่คนอื่นจะไปทำแทนได้ ฉะนั้นอุบายต่างๆที่กล่าวมานี่เป็นอุบายปฏิบัติธรรมะในทางพุทธศาสนาเมื่อว่าเราท่นทานทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประการแะนี สัพพิติโยวิวัตันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาธนาสิริสนิจังวุธาปัจจยิโนยัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลัง